มาพี่น้อง พามันปลูกอันนี้ ต้นบักโกเจ็ดนี่แหม สิเอาลงกระถางเด้อพี่น้อง เนื่องจากอันพื้นที่เฮามีหน่อยเนาะ แล้วก็ปลูกแต่ดอกไม้เบิดแล้วพี่น้อง ก็เลยสิมาปลูกผักในกระถางเอา สิใส่อันนี้ไปพี่น้อง ซื้อมาสองต้น ส่ำนี้ก็ คันเพิ่นเป็นหน่วยคือสิกินบ่ทันแล้วล่ะ ลองปลูกเบิ่งเนาะ อันนี้ก็สิปลูกโกเจต อันนั้นนั่นก็เป็นอันแรดิชเด้อพี่น้อง รอบแรกกินเบิดแล้ว อันนี้รอบสองกำลังปลูกใหม่ กำลังขึ้นเลย นี่ งามๆ เด้อลูกเอ้ย เป็นหน่วยหลายๆ เด้อ ไฟแม่ได้กินได้หยังแน่ เสร็จแล้วก็หดน้ำจ้ะ นี่พี่น้อง สิพามาปลูกต้นอันนี้ เขาเอิ้นดอกลูพิน อันนี้กะต้นนี้สิเป็นสีเหลือง ออกขาวๆ เหลืองๆ พี่น้องนี่ หน้าตาสิประมาณนี้ แต่ว่าต้นนี้เพิ่นสิเป็นสีม่วง ออกม่วงๆ แดงๆ พี่น้อง อันนี้ปลูกได้ 2-3 มื้อที่แล้วนี่ล่ะ อันนี้เพิ่งซื้อมาใหม่มื้อนี้พี่น้อง อันสิปลูกสีเหลืองกับสีม่วงๆ ให้เพิ่นเกิดใกล้กันนะเนาะ เวลาเขาออกดอกก็สิได้ออกแนมมาก็สิเป็นเหลืองๆ ม่วงๆ เนาะ มันจั่งสิงามพี่น้อง ก็สิปลูกข้างๆ กันนี่ละ ขุดก่อนจ้า นี่ ต้นไม้กะ ดอกไม้กะเต็มไปเบิดเลย จักอันใดเป็นอันใด ฮากเพิ่นจนแน่นไปเบิดแล้วแถวนี้ ก็เลยอยากสิปลูกอันนี้เพิ่มอีกจักหน่อยพี่น้อง ข้อยมักดอกเพิ่นน่ะแหม เบิ่งแหน่ หม่องนี้กำลังสิบาน แต่หม่องนี้ก็สิไล่สีขึ้นมาจั่งซี้ สวยๆ เด้อพี่น้อง มีแต่ฮากไม้เก่า อันฮากดอกไม้เนาะ เพิ่น ต้นนี้ก็ปลูกมาดนแล้วเด้ ฮากเพิ่นก็ยื่นออกมา นี่ก็สิใส่อันนี้ลงไป เพราะเขามีสารอาหารแน่เนาะ ใส่เบิดนี่ล่ะ สิผสมดินเก่าจักหน่อย โอ๊ย คือแน่นไปเบิดล่ะ นี่ เสร็จอีกแล้วหนึ่งต้น คันดอกอันนี้เพิ่นอันเบิดเนาะ อันนี้ก็สิเริ่มออกดอกใหม่แล้วบัดทีนี้ ก็สิหดน้ำพี่น้อง ปลูกเสร็จแล้วก็อย่าลืมหดน้ำ นั่งกินข้าวแนมออกมาก็สิเห็นดอกไม้เด้ สิพามาปลูกถั่วพี่น้อง โตเก่าที่ปลูกไปแล้วมันบ่ขึ้นแหม เพิ่นบ่ขึ้นแหมพี่น้อง ปลูกลงดินไป 2 มื้อ แล้วบัดทีนี้ อากาศติดลบตอนกลางคืนน่ะเนาะ เพิ่นน่าสิตายแหมพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่ง อันนี้ก็เลยซื้อมาใหม่ อันนี้ฮอยที่ปลูกไว้รอบที่แล้วมันเป็นปลูกเม็ดเนาะ เบิ่ง บ่เกิดให้จ้ะ อุตส่าห์หดน้ำซุมื้อซุมื้อ หวังว่าเขาสิเกิด บ่เกิดให้ซ้ำ คือหนูมาลักกินของข่อย ลักกินเม็ดก็บ่จัก บ่ขึ้นเนาะ มันเป็นเม็ดเก่าพร้อมล่ะ ซื้อไว้จนว่าเป็น 10 ปีแล้วเนาะ แล้วมาปลูกเพิ่นก็เลยบ่ขึ้นมั้ง อันนี้ก็เลยซื้อเป็นต้นมาเลยจ้ะ บ่เกิดให้มันฮู้ไปสิ จักห้าหลุมก็พอละ อันหลุมละสองต้น สองต้นเนาะพี่น้องเนาะ ค่อยๆ ดึง เอาลงดินแล้วงามเลยเห็นไหม ถั่วอันนี้เพิ่นหักเป็นหน่วยสั้นๆ บ่แม่นถั่วบ้านเฮาเด้ ถั่วของอยู่นี่ล่ะพี่น้อง เพิ่นสิเป็นหน่วยสั้นๆ หนึ่งดอก ปลูกจัก 10 ต้น เพื่อตายเพื่อรอดเนาะ เพื่อเรื่องต้นแล้วตาย เบ่พี่น้อง อันนี้ก็กำลังขึ้นก็มีนี่ต้นนี้ ฮ้อนอยู่เมืองนอกก็ฮ้อนคักคักเด้อพี่น้อง พอปานช่วงสงกรานต์บ้านเฮาเลยพี่น้อง อากาศอยู่นี่ก็ได้ คือดวงอาทิตย์เพิ่นสิอยู่ต่ำกว่าบ้านเฮาน่ะแหม พอหน้าฮ้อนเด้อ ฮ้อนฮ้อนแหม แสบเบิดด้วยแขนขา คันบ่ทาอันครีมกันแดดพี่น้อง ปลูกเสร็จแล้ว รดน้ำกันบัดทีนี้ ออกหน่วยดกๆ เด้อลูกเอ๋ย ให้พอได้เก็บไปเฮ็ดกับข้าว พอได้เฮ็ดตำบักหุ่ง พอได้ไปแจ่วกับป่นเนาะ ปลูกกินเองนี่แหละ มีความสุขพร้อมพี่น้อง ได้รดน้ำ ได้เบิ่งเช้าเบิ่งแลงเนาะ นี่พี่น้อง อันนี้ก็เป็นมะเขือเทศที่ปลูกมาตั้งแต่ 2 เดือนที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งกำลังอันเป็นดอกเลยพี่น้อง เห็นบ่ ซื้ออันปุ๋ยสำหรับอันปลูกมะเขือเทศโดยเฉพาะเนาะ มาปลูกมาหดน้ำให้เพิ่นเนาะ เห็นบ่ กำลังติดดอกพี่น้อง นี่ กำลังงามเลยพี่น้อง ใส่ปุ๋ยแล้วเพิ่นนั่น มะเขือเทศกำลังบ้าดินเห็นไหมพี่น้อง เบิ่งดู งามงาม อ่อนซ้อนแฮงยังวะ เบิ่งนี่ อันนี้ก็กำลังเป็นดอกพี่น้องจ้า เห็นบ่ คันติดเบิดนี่ก็คือสิกินบ่ทันดอก คือเบิ่งดู งามแฮงพี่น้อง เบิ่งแหน่ อันปลูกได้ประมาณ 2 เดือนแล้วล่ะพี่น้อง อันไว้ในกรีนเฮาส์เนาะ 2-3 มื้อที่แล้วเพิ่นลมแรงก็เลยย้ายจากข้างนอกเอามาไว้ในกรีนเฮาส์คือเก่า ย้านเพิ่นหักพี่น้อง เพิ่นแฮ่งแต่อันบอบบางเนาะ มะเขือเทศก็ได้ สิพาเบิ่งรอบๆ นะพี่น้องเนาะ ว่าอันปลูกอีหยังไปแน่ เดี๋ยวปิดก่อน กรีนเฮาส์กำลังน้อยๆ นึงดอก พอแต่ได้ปลูกผักกินนำเพิ่นพี่น้อง นี่ก็เป็นอันบรรยากาศสวนรอบๆ บ้านพี่น้อง เห็นบ่ ดอกไม้ก็งามงาม เบิ่งดู หญ้าข้อยก็หดน้ำให้ซุมื้อ มันนั่นฮ้อนแฮงพี่น้อง ก็เลยหดน้ำให้เพิ่น ย้านเพิ่นตาย ใบบักกูดพี่น้องเบิ่งดู ปลูกเสร็จแล้ว อันนี้ก็ได้ กุหลาบก็งามเบิ่ง ดอกน้อยๆ นึงดอก แต่หากสวยๆ ให้เบิ่งใกล้ๆ เด้อ เห็นบ่พี่น้อง งามแฮง งามแฮง อันนี้เพิ่นสีแดง อันพุ้นสีเหลือง อันพันธุ์เดียวกัน แต่ว่าอันนี้สีเหลืองพี่น้อง เพิ่งซื้อมาใหม่มื้อนี้ เห็นบ่ เฮากำลังตูม กำลังสีอันนี้เนาะ พุ้นละ อีก 2-3 อาทิตย์พุ้นละ เพิ่นจั่งสิบานมาให้เห็นสีเหลืองๆ พี่น้อง อ่อนซ้อนแฮงพี่น้องเอ้ย ไปร้านดอกไม้เนาะ พ้อต้นอีหยังก็อยากซื้อมาเบิดพี่น้อง มันงามเนาะ เบิ่งดู สวนก็งามงาม เป็นตานั่งพี่น้อง อากาศดีๆ จั่งซี้ ต้นนี้ก็งามงาม เบิ่งดู นกก็เต็มอยู่ หม่องนั่งเล่นก็มีเด้ สวนหลังบ้านพุ้นนะ นั่งได้สองคนพอดีเลย มุมนั่น เห็นบ่ สวยสวย เห็นบ่พี่น้อง อันมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดติดตาม ซับสไครบ์ให้นำจ้ะ ก็เอาบรรยากาศสวนหลังบ้านมาให้เบิ่งเนาะ แล้วก็ปลูกต้นไม้ ว่ามีต้นอีหยังแน่พี่น้อง ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้นำเด้อจ้ะ มื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้จ้า บ๊ายบายเด้อ